ไม่เป็นไร
น้ำพี่แขก น้ำพี่แขก
แม่ไม่ใช่พี่แขก นี่เป็นแม่เอง
ไม่
อ๋อ
น้ำพี่แขก น้ำพี่แขก แม่กลับมาแล้ว
ยังลูกแม่แขกอยู่โรงพยาบาลลูก พี่แขกอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ไปหาพี่แขก
เดี๋ยวพี่แขกกลับมานะ
มา
โอ้อยู่กับพี่โป๊ไปก่อน <laughs> ดูหน้าน้อง
นู่นน่ะไปหาพี่แขก
ค่ะเดี๋ยวแม่แขกก็หายแล้วนะ อยู่กับแม่เป้ยไปก่อนได้เปล่า
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้คะ
น่
เมื่อคืนยังกอดแม่เป้ยอยู่เลย
น้องอยากไปหาพี่แขก
อ่ะมานี่มาหาแม่มา
น้องอยากไปหาพี่แขก
พบเด็กงองแงหนึ่งอัตรา ข้าวมันไก่กำลังมาส่งนะลูกนะ กินข้าวมันไก่กันนะคะ สองคนนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวโดนหัวพี่โปรดพี่โปรดหลบก่อน นี่ผมเป็นสนิมเหรอ
ใช่
มันกินไม่ได้
อะไรมันจะเอาน้องจะทำอะไรลูก น้องจะทำอะไรไปดูซิ งองแงอะไรก็ไม่รู้เช้านี้
ไม่เอา
น้องจะทำอะไรน้องจะทำอะไรบอกคุณแม่ น้องอยากทำอะไร
นั่นน่ะ ส้มตำ
ฮะ
เอาส้มตำ
เอาส้มตำ
ไปหาคุณย่าไป
โอ้ <laughs>
หาคุณย่าเดี๋ยวคุณย่าตำให้
มันเผ็ด
มันเผ็ดเหรอคะใส่ปลาร้าเปล่าคะ
ต้องใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้า คักๆเลยนะคะ
ต้องใส่น้ำพริกด้วย
ใส่พริกด้วยเยอะๆนะคะของคุณแม่นะคะ <laughs> มาหาคุณแม่หน่อยเร็วมา ให้คุณแม่กอดเร็วทั้งสองคน เร็วเร็วเร็ว อ้ยา ทำอะไรคะ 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 นะทำอะไรคะ มาทำอะไรกันสองคน มาทำอะไรกันสองคน ระวัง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 เดี๋ยวมันห้ามเอานิ้วเข้าประตูตรงนั้นนะคะ